เทกับชุงยา อ่ะ อาร์ จี เอ ครับหรือว่า Front Mission ครับบุกจากบนลงล่างครับส่วน ซี เอ ที Cat ครับบุกจากล่างขึ้นบนนะ ซี เอ ที Cat นี่เขามาจากแคลน พี เอ เอ็น แล้วก็ แซด เอ Pensa ครับ มาจากแคลน Pensa นะสำหรับทางด้านของทีม Cat นะ ซี เอ ที นะ มาจากแคลน Pensa นะ ก็มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไร รถถังของ Front Mission เนี่ยใช้รูปแบบเดิมเลยนะฮะมี เอ เอ็ม เอ็กซ์ ครับ ที สามสอง แล้วก็ทางด้านของ Pershing นะส่วนทางด้านของ ทีม Cat ว่าเหมือนกันเลยฮะเด้ๆเลยต่างกันที่ทางด้านของ Cat ครับเลือกใช้ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าสิบ แทนครับในขณะที่ด้านของ Front Mission นะฮะก็เป็นทางด้านของ Pershing ครับ เตือนเตือนเตือน เตือนเตือนนะ ตึงตึงตึงมีเรื่องแล้วนะฮะคุณกะทินี่ก็สายตาดีนะครับนักเกมเกิมไม่ดูนะจ้องจับผิดกันอย่างเดียวเลยครับผมนะเออ นะนี่บอลหายไปแล้วฮะหลับอยู่ฮะ เขาไปหาซื้ออะไรหรอกเออนะซื้ออะไรมันกระแทกปากครับนะ ทายผลเปิดไปแล้วครับจนมันปิดไปแล้วครับเราเปิดแค่คู่แรกนะ หนึ่งกับสิบนาทีนะพอแข่งปุ๊บเราเปิดครับแล้วก็ปิดไปแล้วนะฮะ ก็ยังไม่มีการบวกกันนะครับทั้งคู่ก็เหมือนจะเล่น save save เกมนะ นะฮะ save เกมไว้ก่อนครับ พีซี่ใจเย็นนะฮะรีบเล่นทั้งวันนะ ดูนะ สนใจเอารถผมไปขับเล่นด้วยไหมครับนะเออ ใครที่ว่างครับนะมาช่วยผมขับรถหน่อยครับ รถผมเนี่ยมีอยู่สิบกว่าคันครับ แต่ว่าไม่เคยเก็บ quest ทันเลยนะ นะมาช่วยขับหน่อยครับนะ นี่ครับ มาช่วยเก็บเวลผมหน่อยนะไม่มีเวลาเล่นเลยคูณสามก็ไม่ได้เล่นนะเมื่อวานก็เก็บไม่ทันเมื่อคืนกลับไปนั่งปั่นก็ไม่ทันสรุปเก็บไปได้สองคันครับแล้วก็คูณสามไม่ได้เก็บเลยนะฮะเสียดายมากนะครับ เออ นะฮะ ก็ตอนนี้แคทก็มาอยู่ด้านซ้ายครับมากันเพียบเลย นะ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ แคทเนี่ยมาออด้านซ้ายครับ เออ ยังมีการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะครับ ถ้าเกิดทางด้านของ Front Mission ชนะเนี่ย ก็จะจบเลย แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ครับ ก็มีอีกหนึ่งแมตช์ครับ และถ้าแพ้อีกก็มีอีกหนึ่งแมตช์ครับ ถ้าเกิดแพ้อีกครับ ก็แมตช์สุดท้ายครับนะ เพราะฉะนั้นอย่าแพ้ครับ ชนะให้ได้นะ แล้วนี่ฮะ Front Mission ครับ อ้อมมากับซ้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คัน เตรียมจะบุกใส่ทางด้านของ Front Mission แล้วครับสำหรับทีมแคทนะ Front Mission เนี่ยมาอยู่ด้านกลับขวาครับนะ รอคู่สุดท้ายนะครับคุณนัทนะ อยากให้มัน สามศูนย์ แต่ดูดูจากฟอร์มทั้งสามคู่แล้วนะ มันน่าจะจบ สามศูนย์ ครับ เพราะว่าชื่อชั้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ ส่วนคู่แข่งเนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นมาหมดเลย แล้วก็คู่สุดท้ายคู่ล่างครับเป็นลัสกับรันครับนะรัสเนี่ยขึ้นไปเล่นในเลกูล่ามาแล้วเล่นในมาสเตอร์ลีกมาแล้วนะ ส่วนรันเนี่ยทีมใหม่นะฮะ คู่นี้ เอฟ เอ็ม ชนะใสๆครับคุณนัทนะ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับนะ ถ้าไม่มีทั้งบ้านมีรถจะให้ผมขายอะไรครับ เออ ก็ตอนนี้ทางด้านของแคทครับส่งรถถังเบามาจิ้มๆตรงด้านล่างฮะเหมือนจะให้รู้ว่ากำลังจะตรวจดูว่ามีใครอยู่ไหมแล้วก็การตรวจจับของฟังก์ชันก็เจอแล้วว่ารถถังหนักเขาอยู่ด้านซ้ายนะฮะ ขายผมสีส้มไปก่อนนะครับนะขายให้ใครครับใครจะซื้อครับสนใจไหมครับประมูลหัวส้มครับประมูลวิกสีส้มนะนะครับเริ่มต้นด้วยอ่าเก้าสิบทูครับ นะ มีแต่โดจินนะ ตอนนี้ครับทางด้าน Front Mission ครับอยู่ด้านขวาครับแล้วก็ ซี เอ อยู่ด้านซ้ายแล้ว Front Mission ส่งรถถังไป cap ฐานของทีม Cat แล้วฮะแล้วเนี่ยแต้ม cap มาแล้วครับเป็นทางด้านของทีมเอ่อ Cat ครับที่มา cap ทางด้านของ Front Mission ไว้ก่อนนะฮะ มาดูนะครับว่า Front Mission จะกลับไปกันฐานหรือว่าจะไปลุยกันต่อแล้วทางด้านของ Front Mission ครับก็ไป cap ฐานกันอยู่หนึ่งคันนะ Cat ไม่กลับไปกันครับตอนนี้เหมือนจะบุกคืนครับ ฟรี ของฟรีไม่มีในโลกครับ เนี่ย ยกเว้นผมครับ ผมฟรีครับ ใครอยากได้ครับผมฟรีนะฮะไม่เสียตังค์ครับ นะ ก็เนี่ยฮะแล้วก็ส่งรถถังเบาไปหนึ่งคันแล้วไปยิงทางด้านของ อาร์ ที เอ ครับ อาเทียนหนึ่งระเบิดไปแล้วครับนะ คนแยกของส่งใหญ่ ก็ได้แก้วไปแล้วไง เออครั้งที่แล้วน้องพีคก็ได้แก้วไปแล้วไงคะ เออ ต้องถามสกิว่าสกิจะอะไรให้นะ นะครับ เนี่ยเพราะสกิของเขาเยอะนะฟิเลนเซ่ไม่มีของครับฟิเลนเซ่มีแต่หัวใจครับและก็ความจริงใจครับ สกิเขาของเขาเยอะนะเออ ก็เสี่ยวๆกันไปเนี่ย ไม่ฟรีตั้งหนึ่งกีบนะคุณศิริวัฒน์นะครับ เมาเลยครับนะแล้วตอนนี้ฮะทางด้านของ Front Mission ครับมาบวกกับแคทแล้วนะครับด้านหน้าบ้านกันเลยเลยละประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีครับ ตอนนี้สถานการณ์ของทางด้านของทีมแคทเสียเปรียบนะรถถังหนัก ยังอยู่ครบก็จริงแต่ว่ารถถัง scout tier หนึ่งหายไปแล้วสองคันครับแล้วก็มาบุกกันจังหวะนี้นะถ้าทางด้านทีม Front Mission ชนะนะจะจบลงเลยแล้วก็นี่ฮะกระสุนมันจ่อเกาะเขาไปหนึ่งทีแต่ว่ายังไม่ตายครับ ทีสามสิบสองครับเข็นกันมาหมดเลยแล้วก็รถถังเบาครับวิ่งไป cap ฐานแล้วนะสำหรับทีม Front Mission แล้วก็ทางด้านของทีมเอ่อ เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะระเบิดไปแล้วนะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ของ Front Mission ระเบิดไปถ้าหมดเวลาตรงนี้ครับ เอเอ่อ Front Mission จะแพ้นะฮะแต่ว่าเขาไป cap อยู่ครับมาดูก็จะเป็นยังไงโอ้แล้วนี่จังหวะนี้เข้ามายิงอีกสามคันครับตอนนี้ฮะ Front Mission ครับได้เปรียบแล้วนะฮะแคทเหลือสามคันครับ แคทเหลือสามคันเหลือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม เก้าสิบ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ ที สามสิบสอง แค่สามคันนะในแง่หน้าทีม Front Mission เหลืออยู่ห้าคันแล้วก็ cap อยู่ครับ อีกประมาณหนึ่งนาทีครับแต่ว่าเวลาอาจจะหมดก่อนแน่ๆถ้าเวลาหมดก่อนก็ชนะครับเวลา cap หมดก็ชนะครับแล้วก็มีดบอลมันตื่นแล้วครับผมนะนะตอนนี้ครับสามสิบวิครับสามสิบวิสุดท้ายครับ โอ้โหจัดเต็มจัดหนักครับ นะฮะ พันแปดร้อยครับนะฮะโอ้โหหัวเราะกันใหญ่เลยนะ Front Mission กับแคทครับอู่แล้วข้างหน้าโดนยิงครับ Front Mission กับแคทครับแล้วก็เป็นทางด้านคันสุดท้ายครับเกมจะจบลงตรงนี้เป็นทางด้านของทีม Front Mission ครับที่ชนะไปนะฮะ สามศูนย์ ครับ
เห็นไหมฮะผม